ป่าไม้มีคุณค่าอนันต์ทำให้เกิดความชุ่มชื้น เขียวชอุ่มต่อพื้นโลก แต่จะมีใครคาดคิดบ้างว่า ในทางตรงกันข้าม หากป่าไม้ขาดความชุ่มชื้น มีแต่ความแห้งแล้ง ประกอบกับไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากมนุษย์ผู้อาศัยประโยชน์จากผืนป่า แต่กลับเสพสุข และเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว หรือรังแกป่าอย่างไม่รู้จักยั้งคิด ก็จะทำให้ป่าไม้กลับกลายเป็นทะเลเพลิง เกิดเป็นหมอกควันและมลพิษได้ในที่สุด จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือที่ประสบปัญหาหมอกควันและมลพิษมากที่สุดในฤดูร้อน ประชาชนเป็นโรคระบบทางเดินหายใจมากที่สุด โดยหมอกควันที่เกิดขึ้นในแม่ฮ่องสอน เกิดจากไฟไหม้ป่าในพื้นที่ส่วนหนึ่ง และหมอกควันอีกส่วนหนึ่ง อาจพัดมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งมีความเป็นไปได้สูง ในปีพุทธศักราช 2534 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการดำเนินงาน ในพื้นที่ศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตองตามพระราชดำริ และได้ทรงมีพระราชดำริแก่ผู้แทนกรมป่าไม้ ในเรื่องการดูแลรักษาป่าให้คงอยู่ และเกิดป่ามากขึ้น มีประเด็นสำคัญที่ได้พระราชทานไว้ คือการไม่ไปรังแกป่า ด้วยการตัดไม้ บุกรุกถากถางป่า ด้วยเหตุนี้ในปีพุทธศักราช 2535 ฝ่ายควบคุมไฟป่า กองจัดการป่าไม้ กรมป่าไม้ ได้ดำเนินการออกสำรวจพื้นที่ และขออนุมัติจัดตั้งหน่วยควบคุมไฟป่าขึ้นครั้งแรก ในพื้นที่โครงการ ใช้ชื่อว่า โครงการควบคุมไฟป่าปางตอง ท่าโป่งแดง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และต่อมาในปีพุทธศักราช 2539 ได้เปลี่ยนชื่อเป็น สถานีควบคุมไฟป่าจังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักป้องกันปราบปราม และควบคุมไฟป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และในปีพุทธศักราช 2552 ปรับเปลี่ยนชื่อเป็น สถานีควบคุมไฟป่าแม่ฮ่องสอน มีที่ตั้งอยู่ที่บ้านท่าโป่งแดง ตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในพื้นที่ศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริ สถานีควบคุมไฟป่าแม่ฮ่องสอน มีภารกิจที่สำคัญคือ ปฏิบัติงานควบคุมไฟป่า ประชาสัมพันธ์ รณรงค์ให้ราษฎรมีจิตสำนึก ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้ความรู้ในการควบคุมไฟป่า และจัดการเชื้อเพลิงอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการให้แก่บุคคลทั่วไป ทั้งภาครัฐและเอกชน นักเรียน นักศึกษา เป็นต้น ภารกิจในด้านการให้ความรู้ในการควบคุมไฟป่าและจัดการเชื้อเพลิงอย่างถูกต้อง ให้แก่ราษฎรในหมู่บ้านต่างๆ ที่ได้รับทราบ ถือเป็นหัวใจสำคัญในการป้องกันไฟป่า เพราะเพียงแต่เจ้าหน้าที่ของสถานีเพียงหน่วยเดียว มีจำนวนไม่เพียงพอที่จะดับไฟป่าที่เกิดขึ้นในแต่ละปีได้ แต่ถ้าราษฎรทุกคนในชุมชน ได้ร่วมมือกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแล เข้าเวรยามในหมู่บ้าน หากเกิดไฟไหม้ป่า ก็ช่วยกันดับไฟจากจุดเล็กๆที่เกิดขึ้นก่อน หากไฟลุกลามมากขึ้น ก็จะช่วยกันทั้งหมู่บ้าน ทำให้มีการวางแผนป้องกันก่อนเกิดไฟไหม้ป่าได้ กิจกรรมส่วนนี้ได้แก่การจัดฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันไฟป่าของหมู่บ้าน การประชุมชี้แจงกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้มีความรู้ความเข้าใจ ตลอดจนการฝึกอบรม หรือจัดนิทรรศการให้เด็กนักเรียนได้มีความรู้เป็นต้น ภารกิจในด้านการปฏิบัติงานควบคุมไฟป่ากระทำได้หลายลักษณะได้แก่ จัดโครงการรณรงค์และอาสาสมัครดับไฟป่า โดยระดมสรรพกำลังและอุปกรณ์ดับไฟป่า และยานพาหนะแบบบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วน เป็นชุดเผชิญสถานการณ์ มีการควบคุมสั่งการเป็นส่วนรวม พร้อมเข้าแก้ไขปัญหาสถานการณ์ไฟป่าได้ทันที จัดกิจกรรมร่วมกันทำแนวกันไฟในหมู่บ้านก่อนฤดูแล้ง และดูแลรักษาต่อเนื่องจนถึงฤดูฝน มีการตรวจการพื้นที่ตลอดเวลา ทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศ โดยขอรับการสนับสนุนอากาศยานจากหน่วยงานต้นสังกัด หรือจากกองทัพบก ในกรณีที่เกิดไฟไหม้ป่าในพื้นที่ทุรกันดารและอยู่ห่างไกล เมื่อมีอากาศยานสนับสนุน ก็จะสามารถเคลื่อนย้ายชุดเจ้าหน้าที่ดับไฟเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่ได้ โดยใช้เฮลิคอปเตอร์ส่งลงในพื้นที่ บางพื้นที่อาจขอรับการสนับสนุนกำลังทหารเข้าดับไฟ และทำแนวกั้นไฟได้ มาตรการเสริมที่สำคัญได้แก่ การส่งเสริมให้ราษฎรได้จัดทำปุ๋ยคอกจากใบไม้แห้ง และรู้จักวิธีการจัดการเชื้อเพลิง และควบคุมไฟป่าอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ ตลอดจนกิจกรรมอื่นๆ ที่ส่งเสริมให้ราษฎรปลูกป่า และส่งเสริมให้มีอาชีพ และมีความอยู่ดีกินดีอีกทางหนึ่งด้วย สภาวะการเกิดไฟไหม้ป่า นอกจากจะเกิดผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อคน เนื่องจากหมอกควันและเศษฝุ่นละอองจากการเผาไหม้แล้ว ยังมีผลกระทบต่อการเกิดภาวะเรือนกระจก และสภาวะโลกร้อนอีกด้วย วิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดที่ควรนำมาใช้ ก็คือการยึดหลักปฏิบัติตามแนวพระราชดำริที่ได้พระราชทานไว้ ตั้งแต่การปลูกป่าในใจคน การปลูกป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง จนถึงการทำป่าเปียก ด้วยการจัดสร้างฝายชะลอความชื้น หรือเช็คแดมนั่นเอง